สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว OPPO Reno 5 นะครับ ซื้อในราคาอันนี้ราคา 11,000 นะครับ ซื้อจากร้านมานาน่านะครับ ว่า ซื้อ Oppo Reno นี้มีของแถมอะไรบ้างนะครับ มี 1 Power Bank ครับ ยี่ห้อ Mofit นะครับ รุ่นนี้ใช้ดีมากนะครับ ผม ก็ใช้อยู่นะครับรุ่นนี้ 2 มี ลำโพงบลูทูธนะครับ รุ่น 7SP07 นะครับ เสียงดีมากนะครับรุ่นนี้ ถือว่าคุ้ม แต่รุ่นนี้ ถ้าซื้อตัวเปล่าๆก็เป็นพันนะครับ โอเค และยังมี กระเป๋าสะพายโน้ตบุ๊กนะครับ รุ่นนี้ โอเคนะครับ แต่ รุ่นที่ผมซื้อเป็น OPPO Reno 5 นะครับ แต่ เขาให้ Oppo Reno 3 Pro มา อันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่า ใช่ของแถมมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ เราจะมา unbox OPPO Reno 5 ว่าข้างในแถมอะไรมาบ้าง เนี่ยหน้าตา อันนี้มี เคสใสนะครับ คู่มือ นี่คู่มือภาษาอังกฤษ แล้วก็มี หลายภาษานะครับ ภาษาไทยก็มีนะครับ ภาษา ต่างประเทศก็มี โอเค แล้วมีอะไรอีก มีเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็แถมหูฟังมาด้วย สายชาร์จ แล้วก็ หัวชาร์จนะครับ โอ้หัวชาร์จนี่ใหญ่มากเลยนะครับ fast charge นะครับ มีเครื่อง ไฟฟ้าชาร์จ 50 วัตต์นะครับ เร็วมากเลยนะครับ โอ้โห 50 วัตต์ OPPO Reno มาแล้วครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ สเปคนะครับ สเปครุ่นนี้ก็ แรม อยู่ที่ แรม 8 หน่วยความจำ อยู่ที่ 128 นะครับ ความละเอียดของหน้าจอลองกดดูอันนี้ผมเปิดเครื่องไปแล้วนะครับ เปิดเครื่องไปแล้ว โทษทีนะครับแสงจ้า พอ ผมทำการ แกะไปแล้วครับรอบหนึ่ง เป็นไงครับ ดูกล้องนะครับลองดูกล้อง ชัดไหมครับ ถือว่า ชัดแจ๋วเลยนะครับ ดูลอง ความละเอียดกล้อง มีรูปคน ปรับโหมดเพิ่มเติม มีวิดีโอแบบมุมกว้างคู่ Slide Motion Time-lapse ไอผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ดูนะครับ กล้องหน้าเป็นไง กล้องหน้าก็โอเคนะครับ เรามากดดูสเปคคร่าวๆนะครับ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ เรามาดูความจุแบตเตอรี่ อันนี้เขาโหลดโปรแกรมมาให้หมดเลยนะครับ การทัชสกรีนก็ลื่นดีนะครับ ความจุแบตเตอรี่มันต้อง ขอดูใน รายละเอียด โอเคนะครับรุ่นนี้ มาให้ดูจะเลยความจุแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมนะครับ หรือ 4,310 มิลลิแอม กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล แล้วกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีอยู่ 4 กล้อง แล้วก็มี 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 44 ล้านพิกเซลนี่ กล้องหลัง 64 โอเค แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ เท่าไหร่ เอาอย่างนี้ก่อนครับ ขนาด หน้าจอดีกว่าครับ 16.33 เซนติเมตร กว้าง ประมาณ 6.43 นะครับ Wi-Fi 4.2.4 โอเค เรามาดูที่ หน้าจอเราดูไปแล้วใช่ไหมครับ ความละเอียดหน้าจอก็โอเค ดูการทัชลื่นดีนะครับ ก็สเปคก็โอเคนะครับ สวยดีนะครับ บางเฉียบ 64 ล้านพิกเซล สี ออกเงินเงินนะครับ เรามาดูวิดีโอนะครับ เรามาลองดูว่า โอ้โห ดูหน้าจอนะครับ เนียนมากเลยนะครับ ดูเสียง มาลองดูเพลงนะครับว่า ระบบเสียงเป็นไง
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จยัง อ่ะทำไมเขาพูด
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับ